โอ้ยเหนื่อยเว้ยนะฮัท เก็บของให้น้องดีกว่า มากไม่ค่อยรู้สึกอะไรอยู่
จัดห้องกันเถอะ เอาปะ
อืม
ห้องรกไปหมดแล้วนะ
ฮัท กาอะไรสีเขียว ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้
กระไม่เหรอ อัดเดียวเคโลโล
เออแล้วแต่ฮัท แล้วแต่ที่มึงสบายใจ โอ้ย ถ้า
เก็บห้องก่อน
ที่นอนนี้ก็อยู่ได้ถึง2 วัน
เดี๋ยว2 วัน
รู้ไหม
ตายแล้ว
ไม่ใช่ อยู่2 วันแม่งโดนตะขาบกัดคอเนี่ย โอ้ย วันนั้นเว้ย
ไม่เปิดหนังดูอ่ะ
เออ
บอกนะ
ดูเรื่องอะไรดีวะ
เมียจะเมาไหม
มึงมีอะไร
นินจาฮัตโตริ
มีแล้วโมก็ว่ามา จะหมัดจะโมแควก็ว่ามาเลย อย่าหันนะทำไมบางถึงด่าฮะ เพราะกูหรอก กูสิทธิ์น้อยเบลิเฟอร์ จริงนะ
พองี้นี่เอง
<laughs> แล้วก็ขึ้นเข้าห้องหอและที่นอนก็พัง
ก็โห แล้วก็ไปตับตับตับ
แล้วมันก็
เฮ้ย เล่นอะไรกันวะ จัดห้องทีนะ
โอ้ขยันนะมึงเนี่ย
เฮ้ยปาล์มดูห้องดิอ่ะ
อ้าวกูผิดอีก
ไม่ใช่มาดูห้องดิ ไหนดูตรงนี้ดิ
ทำไมวะ มันมีอะไรวะ
เดี๋ยวเข้ามาหน่อยดิ
โอ้
อัน
ตัวก็เล็กไอ้เหี้ยแรงก็น้อย ไม่ได้หมายถึงกูนะมึงอ่ะ โอ้ตัวก็เล็กแรงก็น้อย เออครับ
เอาของไปทิ้งก่อน
แล้วว่าแต่มึงจะเล่นวันไหนมึงจะ cast เกมไหมครับอ่ะ กู cast headshot นะเว้ย
ไหนปลาเอาขวดไปดิ ช่วยถือหน่อย
ทำอะไร โอ้ย ยันทดชีวิตนี้ เอาไปทิ้งขยะอยู่คนเดียวอีก โอ้ไม่ค่าว่าวชิบหาย ไฟไม่สว่างว่ะ ก่อนไอ้ฮาร์ดใครว่ามึงจะใช้เกมไหมครับอะไร
เริ่มเลยปะ เนี่ยโทรศัพท์ตั้งเงี้ย แล้วโทรศัพท์มา
ไม่รู้อ่ะมาเอาไป
อะไรอย่างนี้ต้องมันอ่ะ
ดึงไงวะ ดีเจอ่ะ ดีเจยุคประหยัด
ปะ
ได้ดวงไหนอุ้ยดวงนี้เปิดปิดไม่ได้ อันนี้ต้องปิดถาวร
มาไม่อยู่สบายเว้ย
มา
เฮ้ย
ดีเจยุคประหยัดเลย
เฮ้ยเสียบท้อง นั่น
แป๊บนึง เผื่อมองไม่เห็น
เออไฟมาไอ้มีไฟฉาย
ไม่ใช่เหรอ ไหนวะ
เออปั๊บปิดไฟฉายอะพอแล้ว
ไหนไฟฉายวะ
มาดิ ไฟฉาย
อะไร ชื่อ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 
โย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 
ไม่ได้มันเหมือนในผับอ่ะ แต่
ปั๊บไป เปิดไฟก่อนดิ
เปิดยากบอกให้
เปิดปิดไฟอ่ะ
กว่ามันจะทำเสร็จโอ้โห ว่านั่งปกติอะดีแล้ว ก็ถ้างั้นดีเจยุคประหยัดแบบสบายๆ เอาเลยครับ
เอาสองเลย เปิดเพลงดิ
เพลงอะไร
อะไรก็ได้ แดนๆนะเว้ย เออตบมือไฟมา
อ่ะ one two three go มึงเป็นดีเจด้วยดิ
ฟ้าต้องรีเสียงเพลงตามนี้ฟ้าบอกว่าไอ้นี่อะไรอะไรอย่าง แล้วฟ้าต้องมาพูดเองนะ แล้วเปิดเพลง
ปิดเพลงแล้วใหม่กัน
เอายัง
แป๊บนึง อ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม ถ้าจะพูดทำมืองี้นะ
วันนี้นะครับมาอยู่ดีเจถ้าใครต้องการเงินนะครับมาที่โต๊ะดีเจได้นะครับวันนี้รับไปเลยครับ500ต่อเลยนะครับ
สาวๆคนไหนไม่มีเมียเดินมานี่เลยนะครับ
เมียพ่อสิครับวันนี้ครับผู้ชายคนไหนไม่มีเมียนะครับมาได้เลยนะครับ
ไม่รู้ไม่นะ
ที่แถวนี้นะครับโอ้ โต๊ะดีเจครับ เมียไม่มีนะครับมาได้ครับผู้หญิงครับ เดี๋ยวจัดทำเมียหมดเลยนะครับ
ใครมีตังค์ก็เข้ามาครับไม่มีตังค์ก็ออกไป พอก่อนเหนื่อย
เจเหนื่อย เมื่อกี้รู้ว่าเฟี้ยวมากเลยนะเมื่อกี้ วันนี้ถ้าใครมีเงินก็เข้ามาใครไม่มีเงินเข้ามาครับใครมีเงินนะครับออกไปได้นะครับ
เนี่ยให้บอกไว้ว่า ขณะนี้ใครมีเงินก็เข้ามาใครไม่มีเงินก็ออกไปเลยนะครับ
ไอที่ฮารู้ว่าคืออะไร นี่ครับผู้หญิงคนไหนยังไม่มีเมียนะครับเข้ามาเลยครับ
ผู้หญิงคนไหนไม่มีเมีย
มาหาได้ที่จริงมันต้องพูดว่าอะไรปะผู้ชายไหนไม่มีเมียนะครับเข้ามาได้นะครับที่โต๊ะดีเจครับมีผู้หญิงให้เลือกมากมายครับทุกรูปแบบ
เฮ้ยมา ชายโตหญิงโสด แบบดิจิตอลไดโนมอนและ
ดิจิมอน มันต้องดีบ็อกซ์เสร็จเลยถ้าจะเล่นเหรอ ไอ้คอมก็หายไปไม่รู้ เฮ้ยครับแข่งกันมาร้องเพลง
มาพระเจ้าสำหรับพระ
ของ ไหนวะ ใครถ่ายคลิปอยู่วะ เฮ้ย เอาจริงดิแม่งเล่นถ่ายคลิปตอนนี้เลยวะ
ปิดกันปิดกัน
พอไว้พอไว้